ฮิเดโอะโคจิมะอ่าถ้าเป็นสายเกมรู้จักทันทีไม่ใช่เต๋อนวพลนะครับ <laughs> หน้าจะคล้ายกันเป็นฝั่งเกมครับแกเป็นตำนานแกเป็นคนสร้าง Metal Gear Solid ขึ้นมาแกเป็นตำนานอยู่กับโคนามิ แล้วก็เขียนเกมที่ประสบความสำเร็จมามากมายครับที่มาเกี่ยวกับภาพยนตร์ในวันนี้เนี่ยแกไม่ได้เป็นคนออกมาทำภาพยนตร์นะครับแต่แกออกมาพูดถึงหนังที่มันกลายเป็นกระแสในช่วงประมาณ สองสาม เดือนไม่มากกว่า สองสาม เดือนสิมาสี่เดือนไหม สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานะฮะ Justice League ของแซ็ก สไนเดอร์นั่นเองครับ โคจิมะโพสต์ใน Twitter ส่วนตัวนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งไม่ยองยากนะฮะทุกคนแปลได้แกเป็นหนึ่งในบุคลากรสายเกมที่มีคนยกย่องเยอะมากแกเทพจริงฮะทำเกมออกมาแต่ละเกมแกดีไซน์ออกมาได้ยังไงโคจิมะพูดถึง Justice League ของแซ็ก สไนเดอร์ว่าไม่ว่าจะเรื่องไซบอร์กที่เขาปูมาเป็นเรื่องราว background เบื้องหลังที่เพิ่มเข้ามาการทำสัดส่วนจอแบบ IMAX ที่เขาทำการทำโทนของหนังให้มัน dark ลงทำสีใหม่ทำซูเปอร์แมนชุดสีดำหรือกระทั่งการใส่ slow motion เข้าไปใน Justice League สำหรับผมนะครับหนังเรื่อง Justice League Snyder Cut เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ว่าสิ่งที่แซ็ก สไนเดอร์ทำมันจะออกมาดีหรือมันจะออกมาแย่มันคือความชอบธรรมในฐานะผู้กำกับครับอันนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าโคจิมะเองจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่น้อยนะฮะผมว่าน้อยตามข่าวดูแกไม่ค่อยจะยุ่งกับงานชาวบ้านครับส่วนใหญ่ก็จะออกมาในการนำเสนอผลงานของตัวเองมากกว่าแต่สิ่งที่ฮิเดโอะโคจิมะออกมาถึงกับทวิตข้อความถึงหนังของแซ็ก สไนเดอร์ณวันนี้เนี่ยไปสืบค้นข้อมูลแล้วครับมันมีมูลมันมีประเด็นมันมีปมในใจอยู่ครับเพราะอะไรเพราะตัวโคจิมะเองเป็นคนที่ผมเรียกว่าอินดีกว่าฮะอินกับเรื่องของการที่สตูดิโอเข้ามายุ่งวุ่นวายกับงานครีเอทีฟซึ่งประเด็นนี้เนี่ยตัวแซ็ก สไนเดอร์เองก็โดนถูกไหมฮะแซ็ก สไนเดอร์เนี่ยโดน Warner Brother ยุ่งวุ่นวายกับครีเอทีฟไอเดียในการทำ Justice League มากซะจนสุดท้ายต้องเอาข้ออ้างเรื่องครอบครัวพาตัวเองออกมาและไอ้จอชวีดอนก็เข้าไปแทนแล้วหนังก็กลายเป็นอีกแบบไปเลยจนแฟนๆเรียกร้องด้วยกระแส Twitter Snyder Cut พาเอาหนังแซ็ก สไนเดอร์กลับมาเป็นแบบที่แซ็ก สไนเดอร์อยากให้มันเป็น ตัวโคจิมะเองเนี่ยเคยมีปัญหากับโคนามิครับ ถ้าใครติดตามข่าววงการเกมเนี่ยจะจำได้ว่าในการประกาศรางวัลปีหนึ่งเนี่ยรางวัลทางด้านเกมเนี่ยปี สองพันสิบห้า ตอนนั้น Metal Gear Solid ได้รางวัลครับแต่โคนามิเนี่ยไม่ได้ให้โคจิมะไปรับรางวัลแล้วมีการพูดในงานเลยครับว่ามันมีเงื่อนไขด้านกฎหมายโคนามิแบนโคจิมะไม่ให้มาที่งานนี้แล้วก็ให้คลิฟเฟอร์ซูทูแลนด์ที่เป็นคนพากย์เสียงเป็น Solid Snake เนี่ยขึ้นไปรับรางวัลแทนครับดังนั้นแล้วในฐานะคนสร้างสรรค์ผลงานในฐานะครีเอทีฟนะครับคนสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยผมว่าแกจี๊ดฮะเรื่องแซ็ก สไนเดอร์เนี่ย ผมว่าแกจี๊ด แกก็เลยออกมาโพสต์เรื่องนี้นะครับ เพื่อประกาศให้ทุกคนได้เข้าใจ แล้วก็มันคือความเห็นใจในเรื่องของ Creative Freedom ที่เหล่านักคิดสร้างสรรค์มีให้กันและกันครับ ดังนั้นนี่คือความเชื่อมโยงระหว่างเรื่องของโคจิมะไปถึงแซ็ก สไนเดอร์ครับ ไปต่อครับ Transformer บ้างดีกว่านะครับ Transformer เปิดตัวมาแล้วปล่อยชื่อออกมา แต่ว่าภาพเพิ่มอะไรยังไม่มีนะครับ แต่แค่ชื่อกับแนวทางโดยรวมเนี่ย ผมว่าหลายคนก็สนใจแล้วแหละครับว่า Transformer ครั้งใหม่นี้จะต้องเป็นการเขาเรียกว่าพลิกโฉมหน้า Transformer ได้แน่นอน Transformer เนี่ย จะว่าไปแล้วตั้งแต่ Transformer ภาคแรกที่ Michael Bay ทำมา แล้วก็สร้างความสร้างความฮือฮาได้มากๆนะครับ หลังจากนั้นยิ่งทำพูดตามตรงแบบไม่เกรงใจแฟน Transformer ว่ายิ่งทำยิ่งแย่นะฮะ ยิ่งทำยิ่ง down ลง down ลง down ลง จนสตูดิโอไม่อยากไปต่อครับ จนสตูดิโอไม่อยากไปต่อ สุดท้ายแล้วก็เลยมีการ soft reboot จนกลายเป็น Bumblebee Bumblebee ตอนแรกเราดูมันก็เหมือนเป็นภาคต้นของ Transformer เซตใหญ่ครับ แต่ก็แม่เขาก็พูดกันนะครับว่าไม่ใช่ มันก็เหมือนดู Snake Eye นะฮะ ที่ Snake Eye ไม่ใช่ภาคต้นของ จี ไอ Joe ฉันใดผมว่า Bumblebee ก็ไม่ใช่ภาคต้นของ Transformer ฉันนั้น การปรับเปลี่ยนของ Bumblebee เหมือนจะเป็นการ set up ทิศทางให้ Transformer พอได้ โทนแบบนั้นน่าสนใจดี แต่ปัญหาคือมันไม่ได้ตังค์เท่าเดิมนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะคำวิจารณ์มันดีคนชมมาก แต่มันไม่ได้ตังค์ถล่มทลายเท่า Transformer แรกนะครับ เราก็เลยเห็นสตูดิโอเขาถอยหลังกลับไปยาวเลยฮะ ไม่ได้มีการทำอะไรต่อ ตอนแรกก็มีแผนจะปล่อยออกมาแล้วครับ ว่าจะทำนู่นทำนี่จนสุดท้าย มีการปล่อยข่าวออกมาชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าเขาจะไปต่อกับ Transformer Rise of the Beast เป็น Transformer ที่หยิบเอาการ์ตูนชุด Beast War มาทำครับ ซึ่งได้ยินว่าจะจะไม่มีคนฮะ จะอาจจะคนน้อยหน่อย อาจจะหุ่นเยอะหน่อยอะไรแบบนี้ โดยตัวผู้กำกับเนี่ยเขาวางเอาไว้ฮะว่าเป็นสตีเวนเคเปิลจูเนียร์ฮะ ตัวคุณสตีเวนเคเปิลจูเนียร์เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ Transformer ภาคใหม่ แล้วเป็นการ set up mood and tone และทิศทาง โดยเฉพาะฉากแอคชั่นให้เราเห็นภาพได้ค่อนข้างน่าสนใจครับ เพราะว่าผู้กำกับ Transformer Rise of the Beast เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่า ผมคิดว่าทุกคนจะสัมผัสได้ครับ ถ้าไปดูหนัง Transformer ภาคนี้ Rise of Rise of the Beast น่าจะสัมผัสได้ถึงการเดินทางอะไรบางอย่าง ถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของ Transformer ภาคนี้ เพราะว่าเราจะทำ Transformer Rise of the Beast ให้มีภาพแล้วก็ Mood and Tone โดยเฉพาะฉากแอคชั่นของหนังเนี่ย ย้อนกลับไปเป็นหนังแอคชั่นในยุค เก้าสิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้มันเหมือนกับตอนเราดู Terminator Judgment Day ให้ได้ครับ ความหนักหน่วงของเหล็กที่เขาต่อยกันน่ะผมจำได้ครับว่าอาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์ต่อยไปที่หน้าของไอ้หุ่นทีหนึ่งพันแล้วมันดังโป้งโป้งเนี่ยมันหนุกฮะมันไม่เหมือนคนต่อยกันมันเขี้ยวหุ่นต่อยกันโพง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 เนี่ยหนุกมากเลยแล้วถ้าสเกลมันใหญ่ขึ้นมันจะกลายเป็นยังไงเขาดีไซน์แบบนั้นครับเขาบอกว่าเขาจะเอางานแบบ เก้าสิบ เนี่ยมาเป็น reference เพื่อที่จะสร้างบรรยากาศให้ Transformer ภาคนี้ให้มันได้รสได้ชาติแบบนั้นให้ได้และนี่คือความหวังที่ตัวแกเองในฐานะผู้กำกับเนี่ยอยากจะให้ทุกคนที่รอดูหนังอยู่เนี่ยรู้สึกอยากจะดู Transformer ภาคนี้ครับ อยากจะให้กลับมาให้ได้ฮะเพราะว่ามันเหี่ยวไปนานฮะแต่ในฐานะศักยภาพของ Transformer เนี่ย เขายังไปได้ดีฮะเขายังไปได้ดีพูดถึงหนังที่ศักยภาพดีแต่ตัวหนังทำออกมาได้ไม่ดีพอเท่าศักยภาพของตัวมันเนี่ยอันหนึ่งก็คือ Suicide Squad ครับ Suicide Squad เนี่ยอย่างที่เรารู้ครับว่าไอ้เดวิดเอเยอร์ทำเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันผิดที่เดวิดเอเยอร์หรือว่ามันผิดที่สตูดิโอนะฮะ Warner Brothers อีกแล้วนะฮะ เพราะว่าเดวิดเอเยอร์ก็บอกว่าหนังที่ฉันทำมาไทย Suicide Squad มันไม่ได้เป็นแบบนั้นฉันทำมาเป็นอีกแบบนึงต่างจากที่ออกในฉายในโรงโดยสิ้นเชิงแต่อย่างไรก็ตามเราก็เห็นครับว่าโอ้โหศักยภาพของหนังการรวมตัวร้ายแบบ Suicide Squad เนี่ยขำปนแอคชั่นปนบ้าๆบอๆเนี่ยแบบไม่เท่ๆไม่เก๊กไม่ act เหมือนพวกซูเปอร์ฮีโร่สายหลักเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่สายหลักมัน act นะฮะถึงจะทำตัวตลกอะมันก็ตลกแบบหล่อๆนึกไหมฮะแต่มันทำไม่ได้ฮะมันทำแบบตลกแบบพวก Suicide Squad ทำไม่ได้แบบไม่มีฟอร์มอ่ะเออผมพูดแบบนี้ดีกว่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยต่อให้เป็นแบบทอกินเบียร์อ้วนลงพุงมันก็มีฟอร์มอยู่ดีถูกไหมฮะมันเป็นฟอร์มพระเอกอะแต่เจมส์กันออกแบบตัวละคร Suicide Squad ไม่ได้แค่เป็นการเอาตัวร้ายมาเป็นพระเอกอย่างเดียวครับแต่ฟอร์มมันอย่าเรียกว่ามันเป็นฟอร์มตัวร้ายฮะเรียกว่าฟอร์มมันอะไรไม่รู้เลยฮะ เจมส์กันออกแบบตัวละครพิลึกพิลั่นมากครับแค่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าแต่ละตัวที่เจมส์กันทำมาแล้วเป็นการนี่แหละเป็นการใช้งานตัวละครกับคอนเซปต์ของ Suicide Squad ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพคอนเซปต์กับดีไซน์เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะฮะแต่พอจะกลายเป็นหนังที่ดีได้มันก็ต้องการผู้กำกับที่ฝีมือดีเหมือนกันซึ่งเจมส์กันถือว่าเป็นสารเคมีที่ถูกต้องตรงกับ Suicide Squad มากๆครับสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก็คือเจมส์กันดีไซน์ยังไงวะไอแต่ละตัวเนี่ยไอจอห์นซีน่าไอดริสเอลบาอะไรพวกเนี่ยเขาเขาต้องคิดแบบไหนในการออกแบบตัวละครแต่ละตัวในเรื่อง Suicide Squad เรื่องนี้เจมส์กันตอบได้อย่างน่าสนใจครับแกพยายามตอบทุกข้อความที่ถามแกมาในโซเชียลมีเดียนะครับ โดยแกตั้งคอนเซปต์เอาไว้ว่าถ้ามันไม่ได้ spoil ถ้ามันไม่ได้ทำให้ตัวหนังโดยรวมเสียหายเนี่ย แกก็พร้อมจะตอบนะครับ แกตอบเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครกับแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครของ Suicide Squad เรียกว่า The Suicide Squad ของแกว่าเบื้องต้นเลยเนี่ย เจมส์กันบอกว่าผมเป็นคนชอบไอเดียความสวยงามที่แตกต่างครับ ฉะนั้นเราก็เลยดึง character ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยที่อยู่ใน The Suicide Squad เนี่ยมาจากต่างที่ต่างทางครับมาจากหนังต่างแนวมาจากทีวีโชว์ต่างๆมาจากยุคต่างๆที่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแกยกตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมเช่นแกบอกว่า Peacemaker ที่จอห์นซีนาแสดงนะครับมันคือตัวละครที่แกดึงมาจากบุคลิกของทีวีโชว์ในยุค เจ็ดสิบ เออถ้าตัวละครฮีโร่ในยุค เจ็ดสิบ ที่เป็นทีวีโชว์มันเป็นยังไงไอ้จอห์นซีนาที่เป็น Peacemaker จะเป็นแบบนั้นครับในขณะที่ตัวละคร Bloodsport ของไอดริสเอลบาเนี่ยจะดูมีความมีฟอร์มหน่อยมีความโหดมีความเท่ เพราะ Bloodsport ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสยองขวัญที่เป็น Modern Horror เป็นหนังสยองขวัญยุคใหม่ในขณะที่อีน้องเรียกหนูเนี่ย Ratcatcher เนี่ย Ratcatcher หมายเลขสองอันนี้น่าจับตามองครับแล้วอาจจะเป็น spoil นิดๆครับเพราะว่าในตัวอย่างเนี่ย เราเห็นว่าเราเห็นเธอเหมือนเป็นแบบ Innocent Girl ของทีมนะครับเป็นสมาชิกใหม่ที่เหมือนไม่น่าจะมีฤทธิ์มีเดชอะไรมากนักแต่เจมส์กันบอกว่าอย่าประมาทเพราะตัวละครตัวนี้แรงบันดาลใจในการออกแบบมันมาจากพวกหนังสยองขวัญจำพวกซอ <laughs> ไม่รู้เหลี่ยมไหนนะครับคุณอย่าเพิ่งเรียกว่าเป็นเหลี่ยมสับเหลี่ยมเชือดอย่างเดียวนะครับมันมีหลายเหลี่ยมฮะซอก็มีหลายเหลี่ยมเรื่องความสลับไปสลับมาหรือว่าเรื่องอื่นเราก็ไม่แน่ใจในขณะที่ตัวละครเจเวลินไอ Javelin Man เนี่ยออกแบบยังไงก็ได้ให้มันดูตลกตลกประหลาดประหลาดซาเวนเนี่ยตัวละครของไมเคิลรูเกอร์เนี่ยอันนี้ชัดเจนครับเอาวงร็อก Def Leppard มาเป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าตัวละครของไมเคิลรูเกอร์ตัวนี้ต้องดู cool แต่แหม cool อย่างเดียวไม่ไหวว่ามันอยู่ในหนังเจมส์กันไม่ได้มันต้องเป็น Def Leppard แบบผิดที่ผิดทางฮะ Def Leppard คือนี่นะฮะวงร็อกในขณะที่ส่วนฮาร์ลีย์ควินเป็นแบบเดิม <laughs> เจมส์กันบอกว่าฮาร์ลีย์ควินก็เป็นฮาร์ลีย์ควินแบบเดิมทั้งหมดนี้คือต่างที่ต่างทางไม่เข้ากันไม่เข้าพวกดูไปด้วยกันได้ยากดูผสมยากมากแต่เจมส์กันจะทำให้ทุกคนทุกบุคลิกประหลาดประหลาดให้มันรวมกันแบบเป็นธรรมชาติครับผมน่าดูมากนะครับมันน่าดูมากนะครับสำหรับ The Suicide Squad ของเจมส์กันนะครับอีกหนึ่งคำถามและคำตอบที่เจมส์กันออกมาพูดถึงแล้วก็อันนี้จดนะฮะนี่ต้องจดนะฮะจดนะฮะเขาบอกว่าเจมส์กันบอกว่า The Suicide Squad เนี่ยมีคนถามว่าพอหนังจบแล้วเนี่ยเราต้องลุกออกจากโรงเลยไหมครับหรือว่ามันจะมีฉาก post credit scene ฉากหลังหนังจบปกติเขาไม่ค่อยจะบอกกันถูกไหมฮะมันจะแบบงึมงำงำผู้กำกับเขาจะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเผยความลับเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่าเจมส์กันบอกว่านี่ไม่ใช่คำถามสำคัญที่สุดนะแต่คนจะคิดว่าตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ผมจะบอกงี้เลยนะฮะให้มันเคลียร์ไปเลยว่าใช่ครับหนังเรื่องนี้จะมีฉากที่อยู่หลังหนังจบแน่นอนดังนั้นจดไว้เลยฮะจดไว้เลยพอหนังมาเราจะได้ไม่ต้องกระซุบกระซิบกันมีไหมวะมีวะแล้วก็มีคน search Google ฮะว่า The Suicide Squad End Credit <laughs>